กราบนมัสการท่านพระครูวิกรมสังกิตนะครับหลวงพ่อในฐานะที่เป็นเจ้าวาดวัดปากน้ำแขมหนูตำบลตะกาดเง้านะฮะอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีครับวันนี้ก็ทีมงานสำนักข่าวธรรมนำโลกนะ Facebook ธรรมนำโลกแล้วก็ Facebook สุขใจที่ได้ดูนะครับก็ได้มาอย่างวัดปากน้ำแขมหนูซึ่งเป็นวัดที่สำคัญวัดหนึ่งในจังหวัดจันทบุรีเพราะตั้งแต่ที่ พระเดชพระคุณนะครับพระครูวิกรมสังกิตได้มาบริหารวัดเนี่ยก็ ทำให้วัดแห่งนี้มีชื่อเสียงอย่างมากมายไปทั่วประเทศนะครับไปดูได้จาก เว็บไซต์ของหนังสือพิมพ์สำคัญสำคัญหรือแม้กระทั่งได้กล่าวถึงอุโบสถ ที่เป็นจุดเด่นหรือว่าจุดที่ชวนสาธุชนได้มายังมาเข้าวัดนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับในโอกาสที่ใกล้ปีใหม่นี้ผมอยากจะขอ พรธรรมะหรือคติธรรมที่หลวงพ่อจะเมตตานะครับพ่อครับ
ขอเจริญพร วันนี้ก็รู้สึกว่าใกล้ๆปีใหม่เข้ามาทุกขณะ ปีใหม่ก็เริ่ม เข้ามาปีเก่าก็เริ่มจะพ้นไป ฉะนั้นระหว่างปีใหม่ ต่อกับปีเก่าต่อกับปีใหม่นี้ก็ เป็นโชคไม่ดีของ ประเทศไทยเรา รู้สึกว่ามีไอ้โรคโควิด เข้ามา แทนที่ว่าวันปีใหม่จะ ไปทำบุญทำทานกันทั่วๆก็เลยต้องงดการทำบุญไปเป็นบางแห่งบางอย่างบางสิ่ง ฉะนั้นก็ มีอยู่อย่างเดียวคือว่าให้ญาติโยมทั้งหลายทุกๆคน ต่างคนต่างระวังต่างคนต่างนั่นเอาแต่ที่วัดนี่ไม่ปิด อุโบสถไม่ปิดนั่นให้โยมมา ทำบุญกันได้จะมาแล้วจะทำบุญหรือจะไม่ทำบุญก็ไม่ว่า เพราะว่าปีใหม่ทั้งทีโยมก็คงจะบางคนก็อยู่บ้านแต่บางคนก็จะไม่อยู่บ้าน จะไปทำบุญตามวัดต่างๆฉะนั้นเนี่ยวัดปากน้ำแขมหนูโบสถ์สีน้ำเงินก็ยังต้อนรับญาติโยมอยู่ ขอให้ญาติโยมมาจะทำบุญหรือไม่ทำบุญก็สุดแท้แต่ตั้งใจมาแล้วก็ หรือจะมาแค่ว่ามาชมโบสถ์ก็ไม่ว่ากัน ฉะนั้น ไอ้โรคโควิดนี่ก็นับว่ามันถือว่าเป็น เป็นกำไรของโรคโควิดมันแต่ว่าเป็นคำว่าขาดทุนของ ชาวโลกเราเพราะว่าเมื่อปีกายนี้ก็ปีเดียวกันนี่แหละ63นี่แหละ ปีกายนี่ก็เป็นที่ปิดอุโบสถไปก็รู้สึกจะก่อน หลังกุดจีนหลังจากกุดจีนใกล้ๆสงกรานต์ปีนี้มันก่อนปีใหม่เลย คิดว่าปีใหม่ญาติโยมจะได้มาพักผ่อนหย่อนใจ เที่ยวทำบุญทำทานกันก็ พลาดหวังไปเป็นบางท่านบางคนแต่ก็ยังมาได้โยมไม่ต้องตกใจเพราะทางวัดเราต้อนรับดีแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง โดยเฉพาะในอุโบสถเราก็มีเครื่องฟอกอากาศ ชั้นล่างมีเครื่องฟอกอากาศ3 4 5 6ตัวด้วยกัน ชั้นบนอีก3อีก4ตัวด้วยกันฉะนั้นเครื่องฟอกอากาศนี้ ทางบริษัทบอกว่าถ้าหากว่าคนเป็นโควิดหรืออะไรเข้าไปในโบสถ์ ไม่แพร่ในโบสถ์นั่นแน่นอน ก็เครื่องฟอกอากาศจะดูดอากาศที่เสียเข้าไปในตัวเครื่องแล้วจะไปทำลาย แล้วจะออกมาเป็นอากาศที่ดี ฉะนั้น เฉพาะในอุโบสถแน่นอนแต่ว่าข้างนอกอุโบสถนี่ อาตมาก็ช่วยเหลือ ญาติโยม ได้เป็นบางอย่างก็พยายามบอกให้อบต.บอกให้ กระทรวงสาธารณสุขมาเอาไอ้ ยาฉีดมายาพ่นมาพ่น ฆ่าไล่เชื้อไอ้ที่มันว่ามี ตกค้างอยู่มันมีฉะนั้นก็นับว่าเป็นโอกาสดีของญาติโยมเหมือนกันฉะนั้นปี63ที่ผ่านพ้นไป ขอให้มัน โควิดนี่มันผ่านพ้นไปด้วยแล้วก็ปี64เข้ามาขอให้โควิดนั่นเลยไปฉะนั้นก็คน ที่มาแล้วก็คงจะโชคดีต่อไปในปี ข้างหน้าฉะนั้น ญาติโยม เพราะว่าปีใหม่ ที่จะถึงนี่ก็บอกว่ามีวันหยุดเยอะ อาตมาก็คิดว่าจะให้ญาติโยมมาผ่อนคลาย กันบ้างเพราะว่าการทำงานแต่ละคนบางครั้งก็เครียดต้องการงานอยู่ที่บ้านก็เครียด ยังมาเจอโควิดโคอะไรเขาอีกก็ยิ่งเครียดกันไปใหญ่ฉะนั้นเป็นสงครามประสาทชนิดหนึ่งเราอย่าไปนึกถึงมันถ้าหากว่ามันจะโดนมันก็โดนหนีไม่พ้น แต่ครั้นี้ก็คิดว่าหลายวันผ่านพ้นมาแล้วยังไม่ได้ข่าวว่าใครมาเป็นเลยก็นับว่าเป็นโชคดีของวัดปากน้ำแขมหนูของชาว จันทบุรีเหมือนกันแต่จันทบุรีนี่ก็ได้ข่าวว่ามีเป็นอยู่แต่เขาก็พยายามรักษาเพราะว่าเดี๋ยวนี้กระทรวงสาธารณสุขเขาเก่ง พยายามติดตามเรื่องติดตามคน แต่ในไอ้คนที่เป็นนี่คนที่เขามาปล่อยมือจะว่าจะเอาเชื้อมาแพร่เนี่ย เขาเองเขาไม่รู้แต่เขารู้เขาจะไม่มา พอๆกันนะเราก็นั่นแหละที่เราจะเป็นเนี่ยเราไม่รู้ตัวหรอกว่าเราเป็นแต่ต้องให้กักตัว14วัน ถ้าหากว่ามันมีอาการออกก็ใน14วันนี่เราก็รู้แล้วนี่ก็ผ่านมา11 12วันแล้วยังไม่เห็นมีใครเป็นก็แสดงว่า ในหมู่บ้านนี้ไม่มีใครเป็นนับว่าโชคดี ของชาวบ้านปากน้ำแขมหนูชาวจังหวัดจันทบุรีเราไอ้ที่เป็นก็ กระทรวงสาธารณสุขเขาเรียกตัวเข้าไปรักษา ฉะนั้นการรักษาของกระทรวงสาธารณสุขเขาเก่งมาก ก็นับว่าโชคดีของเราเหมือนกันที่ว่ามีกระทรวงสาธารณสุขที่เก่งของเมืองไทย ประเทศอื่นๆข้างๆบ้านเราเนี่ยที่เป็นมาก็ส่วนมากมารอบๆด่านเป็น ชาวพม่ามั่งชาวลาวมั่งชาวเขมรมั่ง ที่มาเป็นแล้วก็มาปล่อยไว้บ้างอะไรบ้างก็ เขาเองเขาไม่อยากจะเป็นแต่มันเป็นมาแล้วมันไม่รู้ฉะนั้นก็ต้องอโหสิ การให้อภัยซึ่งกันและกันเป็นการดีที่สุดฉะนั้น มันเป็นเราก็ต้องยอมรับ รักษาเดี๋ยวก็หายถ้ารู้ว่าเป็นนอกจากว่าเป็นแล้วไม่รู้ว่าตัวเราเองเป็น แล้วรักษาไม่ถูกก็โรคนั่นจึงจะไม่หายฉะนั้นก็นับว่าเป็นโอกาสดีของญาติโยมเหมือนกันฉะนั้นปี63ที่ผ่านพ้นไป ขอให้มัน โควิดนี่มันผ่านพ้นไปด้วยแล้วก็ปี64เข้ามาขอให้โควิดนั่นเลยไปฉะนั้นก็คน ที่มาแล้วก็คงจะโชคดีต่อไปในปี ข้างหน้าฉะนั้น ญาติโยม เพราะว่าปีใหม่ ที่จะถึงนี่ก็บอกว่ามีวันหยุดเยอะ อาตมาก็คิดว่าจะให้ญาติโยมมาผ่อนคลาย กันบ้างเพราะว่าการทำงานแต่ละคนบางครั้งก็เครียดต้องการงานอยู่ที่บ้านก็เครียด ยังมาเจอโควิดโคอะไรเขาอีกก็ยิ่งเครียดกันไปใหญ่ฉะนั้นมันเป็นสงครามประสาทชนิดหนึ่งเราอย่าไปนึกถึงมันถ้าหากว่ามันจะโดนมันก็โดนหนีไม่พ้น แต่ครั้นี้ก็คิดว่าหลายวันผ่านพ้นมาแล้วยังไม่ได้ข่าวว่าใครมาเป็นเลยก็นับว่าเป็นโชคดีของวัดปากน้ำแขมหนูของชาว จันทบุรีเหมือนกันแต่จันทบุรีนี่ก็ได้ข่าวว่ามีเป็นอยู่แต่เขาก็พยายามรักษาเพราะว่าเดี๋ยวนี้กระทรวงสาธารณสุขเขาเก่ง พยายามติดตามเรื่องติดตามคนแต่ในไอ้คนที่เป็นนี่คนที่เขามาปล่อยมือจะว่าจะเอาเชื้อมาแพร่เนี่ย เขาเองเขาไม่รู้แต่เขารู้เขาจะไม่มา พอๆกันนะเราก็นั่นแหละที่เราจะเป็นเนี่ยเราไม่รู้ตัวหรอกว่าเราเป็นแต่ต้องให้กักตัว14วัน ถ้าหากว่ามันมีอาการออกก็ใน14วันนี่เราก็รู้แล้วนี่ก็ผ่านมา11 12วันแล้วยังไม่เห็นมีใครเป็นก็แสดงว่า ในหมู่บ้านนี้ไม่มีใครเป็นนับว่าโชคดี ของชาวบ้านปากน้ำแขมหนูชาวจังหวัดจันทบุรีเราไอ้ที่เป็นก็ กระทรวงสาธารณสุขเขาเรียกตัวเข้าไปรักษา ฉะนั้นการรักษาของกระทรวงสาธารณสุขเขาเก่งมาก ก็นับว่าโชคดีของเราเหมือนกันที่ว่ามีกระทรวงสาธารณสุขที่เก่งของเมืองไทย ประเทศอื่นๆข้างๆบ้านเราเนี่ยที่เป็นมาก็ส่วนมากมารอบๆด่านเป็น ชาวพม่ามั่งชาวลาวมั่งชาวเขมรมั่ง ที่มาเป็นแล้วก็มาปล่อยไว้บ้างอะไรบ้างก็ เขาเองเขาไม่อยากจะเป็นแต่มันเป็นมาแล้วมันไม่รู้ฉะนั้นก็ต้องอโหสิ การให้อภัยซึ่งกันและกันเป็นการดีที่สุดฉะนั้น มันเป็นเราก็ต้องยอมรับ รักษาเดี๋ยวก็หายถ้ารู้ว่าเป็นนอกจากว่าเป็นแล้วไม่รู้ว่าตัวเราเองเป็น แล้วรักษาไม่ถูกก็โรคนั่นจึงจะไม่หายฉะนั้นก็ขอนับว่าเป็นโอกาสดีของเรา
แล้วก็มีภาพพุทธประวัติอะไรต่างยังขาดเหลือมากมากน้อยแค่ไหนพ่อ
โอ้ข้าง ในก็ใกล้ๆเสร็จแล้วข้างใน
อ่า หมายถึง
ก็
กระเบื้องเลย
สามไอ้ข้างบนหลังคาข้างบนก็ไปถึง 90% แล้วเหลืออีกราวสัก 10% นั่นเอง
เปอร์เซ็นต์
ก็ครับว่าหลังจากปีใหม่ไปแล้วราวสักเดือนหรือไม่เกิน2 เดือนก็คงจะเสร็จ
สมบูรณ์อ๋อ
เพราะเวลานี้กำลังตีระแนงอยู่แล้วเวลาปีใหม่ช่างมันหยุดหมดเลย
อ๋ออ๋อ
ช่างมันมาจากไกลๆมาจากนู่นจังหวัดสุรินทร์จังหวัดบุรีรัมย์
อ๋ออ๋อ
ตอนนี้เขาขอลากลับบ้านกันก็ไม่ว่ากันเพราะว่าปีใหม่ทั้งทีเขาก็อยากจะ กลับบ้าน
ครับ
เพื่อไป อยู่กับครอบครัวเขาบ้าง
ครับ
เดี๋ยวก็หลังจากปีใหม่แล้วก็คงจะมาทำต่อให้เสร็จเพื่อ
แล้วก็ส่วนภาพฝาผนังอีกเยอะไหมพ่อ
ฝาผนังก็สองข้างก็รู้สึกยังเหลืออีกข้างพอฝา
ครับผม
เหลืออีก300 ฝาตารางเมตร
ครับ
อีกฝั่ง
หลวงพ่อครับไปบ้างไหมพ่อได้ฟังเสียงสะท้อนนะพ่อ
อ๋อ บางคนก็ว่า เอาอย่างนี้ก็แล้วกันทหารเมื่อ ที่ผ่านพ้นมาเนี่ย
ครับ
ช่วงตั้งแต่วันที่21 หลังจากการเลือกตั้งอบจ.แล้ว
ครับ 20
มีทหารมาฝึก อะไรเขาเรียกทสมช.
ครับ
อยู่5 วัน
ครับพ่อ
นายทหารมากันหลายคนก็ พอหลังจาก ตอนโอกาสตอนเย็นๆว่างๆเขาก็ไปกราบนมัสการพระในอุโบสถ บางคนก็ไปขอไปถ่ายรูปบางอะไรมั่ง
ครับครับ
ผลปรากฏว่าถ่ายรูปกันไม่ติด
โอ้อ๋อ
ก็นับว่าเป็นอภินิหารดีเหมือนกันหลวงพ่อดำเอาเรื่องเหมือนกัน
ครับครับ
เขาก็เลย มาถามมาว่าเป็นไงหลวงพ่อถ่ายรูปไม่ติดเลยก็ คุณลอง จะถ่ายก็กราบแล้วบอกเขาก่อนสิว่าเราจะขอถ่ายรูปเพื่อจะไปเผยแพร่
อ๋อ อืม
ฉะนั้นถ้าหากว่าจู่ๆไปถ่ายเลยเนี่ย ไอ้ติดหรือไม่ติดอาตมาไม่รู้แต่ว่า ทำตามประเพณีตามธรรมเนียมว่าง่ายๆเราจะทำอะไรแท้แต่ต้องขออนุญาตก่อน
อ๋อ ครับครับ
มันก็เป็นการดีฉะนั้นเขาก็ลองมาขออนุญาตดู หลังจากนั้นเขาก็ถ่ายรูปติดเหมือนเดิม
หลวงพ่อครับหลวงพ่อดำนี่มีประวัติมายังไงพ่อครับสร้างมานานหรือว่าใครเป็นคนสร้าง
โอ้หลวงพ่อดำเนี่ยเป็นพระเก่าแก่มาก
ครับพ่อ
อยู่ที่วัดนี่แหละนานแล้ว
อ๋ออ๋อนานแล้วนะ
แล้วก็จริงๆแล้ว มันเป็นพระอยู่เฉยๆอ่ะแล้วก็เลย มาเราก็มาอุปโลกให้เป็นหลวงพ่อดำไปเลยเพราะว่า
ไม่มีการปิดทองอะไรนะ
ไม่มีการปิดทองก็มีอะไรเจ้าไหนก็เลยบอกเอาเป็นงี้ดีกว่า เป็นหลวงพ่อดำ
ครับ
ตั้งฉายาว่าเป็นหลวงพ่อดำแล้วเดี๋ยวจะ เดือนอะไรเดือนนี้ วันวิสาขบูชาเนี่ยจะหล่อองค์จริง
อ๋อ
อีกองค์ไปจำลองมาจากอินเดียเวลานี้กำลังขึ้นป้ายขึ้นอะไรอยู่
อ๋อพระพุทธเมตตานะพระพุทธเมตตา
ก็ว่านะ ว่าพุทธเมตตานั่นแหละหลวงพ่อดำพุทธเมตตานั่นแหละองค์จริงเนี่ยเท่าไหร่59นิ้วตกลงก็ช่างไว้แล้ว
อ๋อ
ตกลงก็ช่างไว้แล้ว250,000 บาทก็กำลังจำหน่ายทองบางอะไรบางที่ว่าจะ
ที่มีป้ายประชาสัมพันธ์นี่พ่อนะ
มีป้ายประชาสัมพันธ์อยู่แล้ว
รอในวันวิสาขาบูชา
วันวิสาขบูชาเวลาสัก4
เวลา
โมงถึง 5 โมงเย็นนั่นนะช่วงวันนั้นนะเพราะ
4 โมง 4 ถึง 5 โมงเย็นนะพ่อนะ อ๋อ
หลังจากหล่อพระเสร็จเราก็เวียนโบสถ์กัน
โอ้ครับครับครับ
เอากันอย่างนั้นเลย
ตอนนี้ถ้าใครจะทำบุญเนี่ยได้หลายรูปแบบไม่ว่าเรื่อง
ใคร จะทำบุญ
ทำบุญด้วยซื้อการซื้อทองเหลือง
จะเป็นแผ่นทองก็ได้แผ่นละ 100 บาทหรือว่าจะทำบุญทองเหลืองเป็นก้อนๆก็ได้
เรื่องต่างๆแผ่นทอง อ๋อครับ ครับ
มีในนั้นมีจำหน่ายอยู่แล้วเผื่อว่า
ครับ
จะได้เอาไว้ร่วมหล่อพระกับเขา
ครับหลวงพ่อครับหลวงพ่อพุทธเมตตาหลวงพ่อเคยไปกราบที่พุทธคยาไหมเคยไป
ก็นะ เคยไปค่ะเคยไป
เคยไปครับไปกราบไปพุทธคยาแล้วหลวงพ่อมีความรู้สึกยังไงบ้างไปที่นั่นหลวงพ่อ
ก็ไปที่นั่นก็มันก็รู้สึกว่าไปที่นั่นก็รู้สึกทึ่งเหมือนกันบางครั้งก็เอ๊ะว่าทำไมทั้ง
ครับ
พระมันมีมาหลายส่วนหลายๆพระมาจากทิเบตมาจากอะไรส่วนมาเขา
อ๋อหลั่งไหลไปรวมหลายหลายนิกายนะ
หลังไหลกันไปรวมอยู่นั่น
อ๋อ
เขาจะกราบแต่พระทิเบตกราบแปลกๆกราบทั้งยาวยาวทั้งตัว
ครับ อาสนาปฏิ อ่าใช่ใช่
แล้วกราบทั้งตัวเลย
<laughs>
กราบอย่างนั้นนะ
ครับ ครับหลวงพ่อไปทั้งสังเวยทุกแห่งหลวงพ่อนะ
ไปก็ไป
ไปกี่รอบแล้วพ่อ
ไป อาตมา ในชีวิตอาตมาไปก็รู้สึกจะ4 ครั้งแล้ว
สี่ครั้งแล้วครับโอ้ครับครับโอ้นี่ก็เรียกว่า
4 ครั้งแล้ว ก็ครั้งหลังนี่ว่าจะไปแล้วก็พอดีป่วยแล้วก็เลยไม่ได้ไป
อ๋อครับ
ตั้งใจจะไปเหมือนกันแต่พระน้องชายก็ไปเอาตัวอย่างมา
ครับ อ๋อ
เรามีโอกาสจะไปเอาเป็นพระหินที่เขาแกะไว้
ครับ
เป็นหลวงพ่อดำที่เป็นหิน
อ๋อ
ที่เขาแกะไว้แต่ราคามันสูงหน่อยก็กะว่าถ้าเราพอมี
ครับ มีปัจจัยก็อาจ
ปัจจัยพอจะสู้ได้แล้วก็อยากจะไปเอาเชิญมาจากนู่นเพราะว่าไอ้ค่าพระก็ค่าเครื่องบินพอๆกัน
จะ อ๋อค่ะอ๋อครับครับครับ
อย่างนั้นก็เลย ตั้งใจไว้แต่หากมีโอกาส
จะอัญเชิญท่านมาประดิษฐานที่นี่
จะเดินมาติดสถานที่นี่
จากอินเดียดินแดนแล้วล่ะดินแดนพุทธภูมิสู่ดินแดนสุวรรณภูมิ
จะ ดินแดนพุทธภูมินั่นแหละ พุทธภูมิสู่แดนสู่สมรภูมิเมืองไทย
สุวรรณภูมินะ ครับสุดท้ายนี้หลวงพ่ออยากจะขอย้ำนิดนึง ว่าสรุปแล้วคือว่าวันที่26พฤษภา หรือวันที่5หรือว่าวันวิสาขะ
วันที่10วันที่ตรงว่า15 ค่ำมากงวันที่อะไรยังไม่ได้ดู
15ค่ำ วิสาขะปีนี้นะขอเชิญญาติโยมมา
มาเชิญ
ร่วมกันหล่อ
ฉะนั้น
หลวงพ่อพระพุทธเมตตานะ
ใช่ใช่ใช่
หน้าตักเท่าไหร่รู้ป่ะ
หน้าตัก59 นิ้ว
59 นิ้ว
ค่ะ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 
นะครับก็เดี๋ยวดูตาม เบอร์โทรติดต่อเนี่ยตามในรายการนี้นะเดี๋ยวจะลงเลขบัญชีด้วย
ตามป้าย ตามตาใช่ใช่ ค่ะค่ะค่ะ
นะใครจะถ้าไม่พร้อมก็อาจจะส่งปัจจัยมาก็
ส่งปัจจัยมาก็ได้หรือจะมีโอกาสมาร่วมรอเพราะว่าไปถึงนู่นโควิดก็คงจะหนีกลับไปบ้านประเทศมันแล้ว
ทางวัดก็อนุโมทนา มาร่วมก็ยิ่งดีนะ ครับ แล้ววัดปากน้ำแขมหนูนี่มีสวนใกล้ตรงไหนพ่อที่ว่าจะมาสังเกตง่ายหรือว่าวัดปากน้ำแขมหนูเนี่ยถ้ามาวัดเนี่ยมีจุดที่ใกล้วัดมีแหล่งท่องเที่ยวอะไรเงี้ยพ่อ
ค่ะ แหล่งท่องเที่ยวก็สะพานทำสวนสาธารณะต้องสะพาน ตรง
แล้วก็ลงไป
ริมน้ำกำลังทำยังไม่เสร็จ
หาด ก็หาดห่างจากหาดเจ้าหลาวนี่กี่กิโลพ่อ
หาดชาย หาดเจ้าหลาประมาณ5 กิโล
5 กิโลนะ
ข้ามมาเจอสะพานแล้วก็มีชายหาดติดสะพานนั่นแหละเป็นสะพานที่ติดกับวัดเลย
คือเรียบขี่ขับรถเรียบมาได้เลยพ่อ
กับรถเรียบมาได้เลย
ขึ้นเขาแล้วก็มีสะพานต่อไปถึงหน้าวัด
เขาข้ามสะพานก็ถึงวัดถึงโบสถ์
อ๋อครับครับ
ถึงไอ้ที่สวนสาธารณะ
ครับครับครับ
ที่เรา ทำไว้ที่ก็ทำไว้เป็นการท่องเที่ยว
ที่ เอาทำไว้เพื่อให้เป็นที่พักผ่อนท่องเที่ยว
ท่องเที่ยว
นะครับครับ
จ้าจ้า
ครับครับ
ลอยรถ
ครับสุดท้ายนี้ก็ขอกราบ ขอบพระคุณหลวงพ่อที่เมตตาให้ธรรมะเป็นกำลังใจในยามที่โควิดเนี่ยกำลังระบาดนะครับก็คิดว่า อย่างน้อยมาที่วัดนี่ก็มาเพื่อจะมาไหว้พระเพื่อเกิดกำลังใจในการสู้ชีวิตต่อไปนะครับ
ฉะนั้นสุดท้ายนี้ก็ขอให้ญาติโยมจงประสบแต่ความสุขความเจริญคิดในสิ่งหนึ่งประการใด ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ